โครงการเสียงดีมีสาระ เสนอตอน โรคหืดกับหน้าฝน โดยห้องตรวจโรคระบบทางเดินหายใจ
สวัสดีครับ ผมพันตรีนายแพทย์ยิ่งวิทย์วิทยาวิศวสกุล เป็นอายุรแพทย์โรคปอด โรงพยาบาลค่ายวชิราวุธ วันนี้ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคหืดกับหน้าฝนนะครับ โดยที่จะแบ่งออกหัวข้อการพูดออกมาเป็นสองช่วงนะครับ อันแรกก็จะเป็นพูดถึงความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับโรคหืดนะครับ ว่ามีลักษณะของโรคเป็นยังไง มีการวินิจฉัยยังไงบ้าง แล้วก็มีแนวทางการรักษาเบื้องต้นยังไงบ้างนะครับ ในส่วนที่สองนะครับ ก็จะมีการพูดถึงว่าทำไมหน้าฝนนะครับถึงได้เป็นภัยร้ายกับคนที่เป็นโรคหอบหืดนะครับ มาในส่วนแรกนะครับ เราจะมาพูดถึงเบื้องต้นเกี่ยวกับความรู้ของโรคหืดนะครับ โรคหืดเป็นโรคที่เกิดจากการอักเสบเรื้อรังของหลอดลมที่มีเซลล์และสารที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการอักเสบมากมาย นอกจากนี้ผู้ป่วยโรคหืดยังมีความไวของหลอดลมต่อสิ่งกระตุ้นต่างๆมากกว่าปกติ ทำให้เกิดอาการและอาการแสดงจากการตีบของหลอดลมที่เกิดขึ้นที่ปอดทั่วๆไปทั้งสองข้าง มีลักษณะการดำเนินโรคที่แปรผันตลอดเวลา และสามารถดีขึ้นเองได้ หรือเมื่อได้รับยาขยายหลอดลม ข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกประมาณว่าในปี สองพันสี่ ประชากรโลกราวกว่า สามร้อย ล้านคนป่วยเป็นโรคหืด สำหรับประเทศไทย พบว่าประชากรราวร้อยละเจ็ดได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคหืด แต่อย่างไรก็ตาม พบว่าผู้ป่วยโรคหืดในประเทศไทยราวร้อยละยี่สิบ ยังไม่สามารถควบคุมอาการของโรคหืดได้ และต้องมาที่ห้องฉุกเฉินในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาด้วย ด้วยอาการโรคหอบหืดกำเริบเฉียบพลัน การวินิจฉัยโรคหืด การวินิจฉัยโรคหืด อาศัยอาการที่เข้าได้กับโรคหืด และหลักฐานของหลอดลมอุดกั้นจากสมรรถภาพปอด อาการที่เข้าได้กับโรคหืด มีประวัติอาการไอ หายใจเสียงวีด หายใจเหนื่อย ไอ หรือแน่นหน้าอก โดยอาการเหล่านี้มักจะเป็นช่วงกลางคืน หรือช่วงเช้ามืด ความรุนแรงเปลี่ยนแปลงได้ตามเวลา และมีอาการแย่ลงเมื่อได้รับสิ่งกระตุ้นต่างๆ เช่น การติดเชื้อไวรัส หรือแบคทีเรีย สารก่อภูมิแพ้ สารก่อการระคายเคือง มลพิษทางอากาศ ทั้งในและนอกครัวเรือน เช่น ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และควันบุหรี่ ยาแก้ปวดกลุ่ม เอ็นเซด ยาลดความดันกลุ่มเบต้าบล็อกเกอร์ การออกกำลังกาย และภาวะไฮเปอร์เวนติเลชัน โดยอาการหืดดีขึ้นเมื่อได้รับยาสูดพ่นคอร์ติโคสเตียรอยด์ หรือยาสูดพ่นขยายหลอดลม การตรวจสมรรถภาพปอด เพื่อยืนยันหลอดลมอุดกั้นมีลักษณะของ variable expiratory airflow limitation ซึ่งสามารถตรวจด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งดังต่อไปนี้ หนึ่ง Peak Expiratory Flow Rate สอง Spirometry with Bronchodilator Response Test สาม การตรวจความไวของหลอดลม เช่น Methacholine Challenge Test เป้าหมายในการรักษา เป้าหมายในการรักษาโรคหืด คือ การควบคุมโรคหืด โดยให้สอบถามผู้ป่วยถึงลักษณะอาการต่างๆ ย้อนหลังไปในช่วง สี่ สัปดาห์ที่ผ่านมา หากผู้ป่วยสามารถควบคุมอาการได้ดี ประกอบด้วย หนึ่ง ผู้ป่วยไม่มีอาการหอบเหนื่อย หายใจเสียงวีด หรือไอในช่วงกลางวัน สอง ไม่มีการตื่นมาไอ หรือหอบเหนื่อยช่วงกลางคืน เนื่องจากโรคหอบหืด สาม ไม่มีการใช้ยาขยายหลอดลม สี่ ไม่มีข้อจำกัดในการทำกิจวัตรประจำวัน หลังจากผู้ป่วยได้รับยาควบคุมโรคหืด หากผู้ป่วยสามารถควบคุมอาการได้ดี ก็จะลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหืดกำเริบเฉียบพลัน ปัจจัยเสี่ยงในการเกิดโรคหืดกำเริบเฉียบพลัน คือโรคหืดที่ควบคุมไม่ได้ ถือเป็นปัจจัยหลักที่สำคัญ นอกจากนี้ปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ เช่น มีการใช้ยาขยายหลอดลมออกฤทธิ์เร็ว บรรเทาอาการหืดมากกว่า หนึ่ง กระบอกต่อเดือน การใช้ยาสูดพ่นคอร์ติโคสเตียรอยด์ในปริมาณที่ต่ำหรือไม่ได้ใช้เลย หรือมีประวัติรักษาในโรงพยาบาล หรือในหอผู้ป่วยวิกฤต หรือใส่ท่อช่วยหายใจจากหอบหืดกำเริบเฉียบพลัน หรือมีโรคร่วม เช่น ภาวะอ้วน ภาวะกรดไหลย้อน โรคเยื่อบุโพรงจมูกอักเสบจากภูมิแพ้ ความเครียด และซึมเศร้า การสัมผัสปัจจัยกระตุ้น เช่น สารก่อภูมิแพ้ หรือมลพิษทางอากาศ การรักษาโรคหืด เป้าหมายในการรักษาโรคหืด คือ การควบคุมโรคได้เป็นอย่างดี ประกอบด้วย คุมอาการโรคหืด ไม่มีอาการกลางวัน ไม่มีอาการกลางคืน ไม่ต้องใช้ยาขยายหลอดลม และไม่มีข้อจำกัดในการใช้ชีวิตประจำวัน ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีสมรรถภาพปอดที่ดี และป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต คือ ควบคุมโรคได้โดยไม่มีหืดกำเริบหรือเสียชีวิตจากโรคหืด รวมถึงป้องกันความเสื่อมของสมรรถภาพปอดที่เกิดจากภาวะหลอดลมเสื่อม และป้องกันผลข้างเคียงจากการใช้ยา ดังนั้น หลักการรักษาคือ ผู้ป่วยโรคหืดทุกรายควรได้รับการรักษาที่เหมาะสมตามความรุนแรงของแต่ละคน ผู้ป่วยโรคหืดทุกรายควรได้รับยาควบคุมอาการอย่างสม่ำเสมอ ยาสูดพ่นคอร์ติโคสเตียรอยด์เป็นยาหลักในการควบคุมโรคหืด ผู้ป่วยควรได้รับปริมาณยายาสูดพ่นคอร์ติโคสเตียรอยด์ตามความเหมาะสม ตามความรุนแรงของโรคหืด โดยเฉพาะในผู้ป่วยหืดที่รับการรักษาครั้งแรก และหากมีอาการหืดควรมียาขยายหลอดลมเพื่อบรรเทาอาการ การดูแลผู้ป่วยโรคหืดด้วยวิธีอื่นๆ นอกจากการรักษาด้วยยา หนึ่ง ผู้ป่วยควรหยุดสูบบุหรี่ สอง มีการออกกำลังกายสม่ำเสมอแบบแอโรบิก เช่น ออกกำลังกาย ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีต่อครั้ง สัปดาห์ละ ห้าถึงเจ็ด วัน เช่น ว่ายน้ำ วิ่ง โยคะ หรือปั่นจักรยานเป็นต้น รวมถึงฝึกการหายใจ ทำให้ลดอาการหอบและมีคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยดีขึ้นได้ สาม ควรปรับสิ่งแวดล้อมในบ้านและสถานที่ทำงาน หลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้ เลี่ยงการใช้พรมในบ้าน หมั่นทำความสะอาดผ้าคลุมเตียง ปลอกหมอน เพื่อลดความเสี่ยงต่อการสัมผัสไรฝุ่น รวมถึงหลีกเลี่ยงการเลี้ยงสัตว์ เช่น สุนัขและแมวในห้องนอนเป็นต้น สี่ ผู้ป่วยมีภาวะอ้วน การลดน้ำหนักลง สิบเปอร์เซ็นต์ จากน้ำหนักเดิม ทำให้สมรรถภาพปอดและควบคุมหืดดีขึ้น ห้า ผู้ป่วยโรคหืดควรรับวัคซีนป้องกันระบบทางเดินหายใจ เช่น วัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ เชื้อแบคทีเรียเนโมคอคคอล และไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ หรือโควิด สิบเก้า หก ในผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงที่ไม่สามารถควบคุมอาการด้วยยาสูดเบื้องต้น อาจพิจารณาส่งต่อผู้เชี่ยวชาญ เพื่อการรักษาด้วยการส่องกล้องจี้หลอดลมด้วยความร้อน หรือ bronchial thermoplasty ทำไมหน้าฝนถึงเป็นภัยร้ายกับผู้ป่วยโรคหอบหืด โรคหอบหืดเป็นโรคที่เกี่ยวกับทางเดินหายใจเรื้อรัง ที่ปัจจุบันยังไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ ทำได้เพียงแค่ลดความรุนแรง และควบคุมอาการต่างๆไม่ให้เกิดขึ้นเท่านั้น แต่ถึงอย่างนั้น อาการหอบหืดก็ยังคอยกลับมาสร้างความทุกข์ทรมานให้กับผู้ป่วยอยู่เสมอ ตั้งแต่อาการรู้สึกไม่สบายตัว หายใจไม่สะดวก ยิ่งได้รับสิ่งกระตุ้นก็จะยิ่งอันตรายถึงชีวิตได้ สาเหตุที่หน้าฝนหรือช่วงที่ฝนตกเป็นอันตรายกับผู้ป่วยโรคหอบหืด ก็เพราะว่าในช่วงที่ฝนตกจะทำให้อุณหภูมิเย็นขึ้น โดยที่อุณหภูมิภายในร่างกายก็เย็นขึ้นตามไปด้วย ทำให้มีผลต่อระบบต่างๆของร่างกาย โดยเฉพาะเรื่องของระบบทางเดินหายใจ ซึ่งผู้ป่วยโรคหอบหืดมีหลอดลมที่ไวต่อสิ่งกระตุ้นมากกว่าปกติ จึงทำให้เมื่อเจออากาศเย็น กล้ามเนื้อหลอดลมเลยหดเลยเกิดอาการหดเกร็ง ผนังหลอดลมบวมหนาขึ้น จนทำให้ภายในหลอดลมตีบแคบผิดปกติ รวมทั้งทำให้เสมหะเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้หายใจได้ไม่สะดวก จนเกิดภาวะหอบหืดเฉียบพลัน ภาวะหอบหืดเฉียบพลัน จะทำให้ผู้ป่วยเกิดอาการไอเป็นชุดๆ หายใจลำบากแม้จะนั่งพักอยู่ หายใจมีเสียงวี้ดดัง แน่นหน้าอก หายใจแล้วมีหน้าอกบุ๋ม ซึ่งหากอาการรุนแรงมาก จะทำให้ผู้ป่วยไม่สามารถพูดได้ปกติ รู้สึกตัวน้อยลง ซึม หรือสับสน นับว่าเป็นสัญญาณเตือนที่ร้ายแรง หากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที อาจเสียชีวิตได้เนื่องจากสมองและอวัยวะสำคัญขาดออกซิเจน รวมทั้งหน้าฝนยังเสี่ยงทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยไม่สบายได้ง่าย ซึ่งหากผู้ป่วยโรคหอบหืดไม่สบายหรือเป็นไข้หวัด จึงยิ่งเพิ่มอาการทำให้หายใจไม่สะดวก และเสี่ยงเสียชีวิตมากขึ้น ปัจจุบันมีผู้ป่วยเสียชีวิตด้วยโรคหอบหืดในประเทศไทยกว่า หนึ่งพัน คนต่อปี และเสียชีวิตราวๆ สามล้านคนทั่วโลก โดยมีสาเหตุหลักมาจากการที่ผู้ป่วยมีภาวะหอบหืดเฉียบพลัน โดยเฉพาะในช่วงหน้าฝน ทำให้ประเทศไทยมีจำนวนผู้ป่วยเข้าห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล จากอาการโรคหอบหืดมากกว่าปีละ หนึ่งล้านครั้ง วิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้น หากเกิดอาการหอบหืดเฉียบพลัน หากพบว่าผู้ป่วยโรคหอบหืดมีอาการหอบหืดเฉียบพลัน หรือหอบหืดกำเริบ นับว่าเป็นเหตุฉุกเฉินที่อันตรายถึงชีวิตผู้ป่วยได้ ดังนั้นจึงต้องทำการช่วยเหลือทันที โดยสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ได้แนะนำวิธีการช่วยเหลือโดยการปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้ดังนี้ หนึ่ง ให้ผู้ป่วยนั่งหรือยืนในท่าโน้มตัวไปข้างหน้า โดยที่หลังกับหน้าอกตรง สอง ผู้ป่วยต้องอยู่ในที่ที่อากาศถ่ายเทสะดวก สาม คลายเสื้อผ้าผู้ป่วยให้หลวม ถอดเสื้อผ้าที่หนาหรือรัดตัวผู้ป่วยออก เช่น เสื้อกันฝน ผ้าพันคอ สี่ ถ้าผู้ป่วยมียาพ่น ให้พ่นยาที่มีอยู่ทันที ห้า หากพ่นยาแล้วอาการไม่ดีขึ้น ให้นำตัวผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลทันที หรือโทรสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ผู้ป่วยโรคหอบหืดสามารถรับมือกับช่วงหน้าฝนได้อย่างไรบ้าง เห็นได้ชัดว่าหน้าฝนเป็นช่วงที่ผู้ป่วยโรคหอบหืดต้องดูแลรักษาตนเองเป็นพิเศษ ไม่อย่างนั้นอาจเกิดอันตรายถึงชีวิตได้ แต่หากเราเตรียมพร้อมรับมือและดูแลป้องกันตนเองอยู่ตลอด ก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้โดยไม่ต้องกังวลใจเลย แนะนำวิธีดูแลป้องกันในช่วงหน้าฝนดังนี้ หนึ่ง ผู้ป่วยโรคหอบหืดและครอบครัว ควรมียาบรรเทาอาการที่แพทย์จำหน่ายให้ พกไว้ติดตัวอยู่เสมอ เพื่อใช้บรรเทาอาการเมื่อเกิดอาการกำเริบได้ทันที รวมทั้งมีการพ่นยาอย่างสม่ำเสมอตามคำแนะนำของแพทย์ สอง ในช่วงฝนตกไม่ควรออกไปตากฝน ควรอยู่ในบ้าน ทำร่างกายให้อบอุ่น ไม่ควรเปิดแอร์ หรือเข้าออกห้องแอร์บ่อยๆ สาม หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นที่อาจทำให้อาการกำเริบ เช่น ขนสัตว์ ไรฝุ่น เชื้อรา ควันบุหรี่ รวมทั้งการกินของเย็น เช่น ไอศกรีม หรือน้ำเย็นจัด สี่ ดูแลรักษาตนเองไม่ให้ติดเชื้อโรคหวัด หรือติดเชื้อทางเดินหายใจ ห้า ดูแลสภาพอารมณ์และจิตใจให้ดี ไม่ให้เกิดความเครียด อาการตกใจ เสียใจ โกรธ หรือตื่นเต้น กล่าวโดยสรุป แม้ว่าโรคหอบหืดจะไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมียารักษา รวมทั้งเครื่องมือต่างๆ ที่จะมาคอยช่วยเหลือผู้ป่วยให้มีความทุกข์ทรมาน และเสี่ยงอันตรายกับโรคนี้น้อยลง รวมทั้งตัวผู้ป่วยเองก็ต้องคอยระมัดระวังสิ่งกระตุ้นต่างๆ เตรียมพร้อมรับมือกับอาการที่อาจจะกำเริบได้ตลอดเวลา หากเรามีความพร้อม ไม่ว่าจะหน้าไหนช่วงไหน ก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างเป็นปกติ ด้วยความปรารถนาดีจากพันตรีนายแพทย์ยิ่งวิทย์ วิทยาวิศวสกุล อายุรแพทย์โรคปอด โรงพยาบาลค่ายวชิราวุธ หากใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ใน YouTube ด้วยครับ ขอบคุณครับ